Hollywood Game Night Thailand
กลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์6โมง20 นาทีทางช่อง 3 ของเราครับผมมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อิ่มอร่อยสำราญกันอย่างแน่นอน ตอบปุ๊บยิงป๊บ อันนี้หยิบกินได้เลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าของอร่อยของใหม่น่ากินมากๆเลย
ทานได้เลยเหรอฮะใหม่หรอใหม่หรอ
ชิมเลยชิมเลยคุณอยากได้อะไร
กินได้เลยเหรอ
อ้าวเนี่ย
จริงเหรอ
ของโอภักจีราไง
เตง
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอภักจีรา
เออ
เป็นไงครับพอคุณเห็นสีสันของป๊อปคอร์นใหม่ของผมแล้วน่ากินมากๆถ้าใครหิวหยิบชิมได้เลยนะครับมีหลายรสเลยนะเห็นชัดๆนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกินจากซองได้เลยจัสตินเอาออกมาแจกสิจ้า
ยังไงอะ อยากลองดีกว่า
คือบอกเลยนะครับว่าป๊อปคอร์นเนี่ยอร่อยจนน่ากลัวเพราะนี่คือ Pop Monster ป๊อปคอร์นหลากรสนะครับมีมากมายนะครับที่ทำจากวัตถุดิบชั้นยอดนั่นก็คือเมล็ดข้าวโพดทรงเห็ดจากอเมริกาและก็เนยแท้จากฝรั่งเศส2อย่างนี้มารวมกันการันตีความอร่อยจากเชฟระดับนานาชาติเลยทีเดียวนะครับนอกจากจะอร่อยแล้วยังใส่ใจสุขภาพอีกด้วยคุณผู้ชมเพราะใช้เทคโนโลยี Air Pop ในการคั่ว ทำให้เป็นป๊อปคอร์นแบบนี้ไม่ใช้น้ำมันนะครับไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับผมมีด้วยกัน8รสด้วยกันไม่รู้คุณเลือกอะไรยังบ้างนะครับแต่คุณผู้ชมทางบ้านคงอยากรู้มี Texas Barbecue Salted Caramel Crazy Chocolate นะครับ Milky Cappuccino French Truffle นะครับ Double Choc Mocha นะครับ Cheddar Cheese และก็ Ichigo Strawberry นั่นเองบอกเลยนะคุณผู้ชมอยากจะชิมบ้างนะครับตอนนี้ผมมีโปรมาให้พิเศษมากๆเลยกับโปรเซต4ถุงนะครับจากปกติ596 บาทตอนนี้เหลือเพียงแค่399 บาทหรือว่าโปรเซตกล่อง8ซองเลยก็ได้ครับจากปกติ 1,192 บาทตอนนี้เหลือเพียง599 บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นราคาดีแบบนี้อย่าช้าช้าไม่ได้นะครับรีบสั่งเลยนะครับเข้าไปในไลน์นะครับแล้วก็ add ไปเลยครับ at sign ตามด้วย Pop Monster เป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยแล้วก็ออเดอร์สั่งกันไปเดี๋ยวไปส่งที่บ้านผมมาชอบสตรอเบอรี่มากๆนะสตรอเบอรี่อร่อยไหม
อ่ะอันนี้ชอบ
อิชิโกะ
เมื่อกี้ชิมอะไรข้าไปอร่อย
มอคค่า มอคค่าชอบมอคค่า
มอคค่าค่ะ
ใช่อันนี้ก็ว่ารู้สึกว่าสตรอเบอรี่อร่อยดี
นะฮะ
เออสตรอเบอรี่
อ้าวถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับนี่คือ Willy Auto Popper 2024 ของเรา
ครับ
มันจะ random ไม่รู้ลงใครคนนั้นต้องตอบคำถามไม่ถูกตอบผิดป๊อปคอร์นยิงตอบช้าป๊อปคอร์นยิง เถียงพิธีกรป๊อปคอร์นยิง
โคตรเผด็จการอะ
<laughs>
อะไรวะ
พร้อมแล้วเริ่มเลยจ้า
อะไรอะ
โอ้ย
หน้าท้อง
ต้นหอม
ปั๊บ
คุณต้นหอมครับ ตอนนี้คุณเป็นเจ้าของบาร์โฮสสมใจอย่างที่ใฝ่ฝันไว้แล้วใช่ไหมครับ
แค่หุ้นส่วนเล็กๆค่ะ
หุ้นส่วนเล็กๆคำถามเกี่ยวกับบาร์โฮสของคุณครับ
ของคุณด้วยของคุณ
ถามว่าราคาอาหาร 220 บาทในบาร์โฮสของคุณ คือเมนูใด ระหว่างสุกี้โรลหรือว่าเกี๊ยวกุ้งหมูเด้งครับ
เมนูที่ขึ้นชื่อที่แบบต้องสั่งกันคือสุกี้โร
ตอบมาแล้วนะครับ ยืนยันว่าสุกี้โรลนะครับป๊อปคอร์นจะยิงหรือไม่ยิงมาดูกันครับ
สุกี้โรมันแพงกว่านั้น
บ้ากิโล
250
ร้านไหนเนี่ยคุณพูดร้านไหนร้านมาเขามีเฉลยด้วยเหรอ
เอา เอาขึ้นเมนูเอาขึ้นภาพเฉลยที่หน้าจอเลยครับนี่คือเมนู
เห็ดทอดคาลิ
หมูเด้ง
เกี๊ยวกุ้งหมูเด้ง220 บาท
ตั้งแต่เปิดร้านมาตั้งแต่เดือนตุลาเนี่ย ไม่เคยเห็นโต๊ะไหนสั่งเลยเกี๊ยวกุ้งหมูเด้งเลยไม่มี
ยังไม่มีเลยเหรอ
ตอนนี้จะได้โปรโมท
อ่ะเกี๊ยวกุ้งหมูเด้งนะคะ
ไปปุ๊บก็ต้องเกี๊ยวกุ้งหมูเด้งนะครับ อย่าลืม ไม่รู้จะไปลงที่ใคร คนต่อไปก็คงจะได้ไป
ทำไมเกี๊ยวกุ้งก็ทำไมหมูเด้งทำไมไม่กุ้งเด้ง
อะไรนะ
ไม่ใช่แค่
หัว
อ้าว
เฮ้ย
อยู่ๆมันก็
เกี๊ยวกุ้งใช่ไหมแต่
อุ้ยพี่ลิฟพี่ลิฟแล้ว
คำถามถามว่าจากงานวิจัยเผยว่าผู้หญิงจะอยากมีเพศสัมพันธ์มากขึ้น เมื่อเห็นผู้ชายกำลังทำอะไร
เอาแล้ว
เอาแล้ว
สวนทำสวน
เอาเว้ย
ให้เลือก2อย่าง
มีได้ตลอด
1ทำงานบ้านกับ 2 ประชุมงาน คุณว่าอะไร
ไม่มีนะ
งานเหรอ
อันนี้รู้สึกผู้ชายยืนอยู่เฉยๆก็อยากมีแล้ว
เราอย่าเอาเราเป็นเกณฑ์
คุณเอาอันไหน
ทำงานบ้าน
เอาทำงานบ้านครับ เรามาดูนะครับว่าป๊อปคอร์นจริงหรือเปล่านะครับขอให้โชคดี
อาปากเลยครับ
พี่ลิฟโดนมีเจงเบฟ
เห็นหรือเปล่า
อันนี้มีผลวิจัยมาจากดรฮวงเวยลี่นะครับ
ขออีกทีขออีกที
ฮวงเวยลี่แพทย์หัวหน้าภาควิชาไซโคโซแมติกส์นะครับจากประเทศจากไทเป พบว่าเมื่อผู้ชายทำงานบ้านผู้หญิงจะมีความรู้สึกพึงพอใจในความสัมพันธ์ ที่ยุติธรรม และอยากจะมีกิจกรรมทางเพศมากขึ้น
ไม่จริงค่ะ ไม่จริงค่ะ
ด็อกเตอร์ห่วงนี่ค่ะจะ
แล้วมีอารมณ์ตอนไหน
โอ้ตรงนี้พี่เห็นมีมอไซค์
ทำงาน
ใช่
นี่ก็มี passion ของคนทำงาน
อันนี้เดี๋ยวตัด
ว้ายแก
อ้าวลงที่คุณรัศมีแขแล้วครับมาเคยเจอชะนีไหมครับ
อันนี้คำถาม
ชะนีแบบไหน
ไม่ชะนีแบบไหนที่เป็นสัตว์หรือว่าเป็นคนคะ
มันชอบร้องหาอะไรครับ
ผัวไง
โอเค ที่จริงชะนีไม่ได้ร้องผัวผัว
ใช่
แต่แท้จริงแล้วชะนีร้องว่าอะไร
เจ้าที่เคยสัมผัสนะเจ้าที่เคยรู้
ต้องเชื่อใครนะคำตอบเขาอะ
มีให้เลือก
มันตอบด้วยสายพันธุ์
ระหว่าง
อันแรกวัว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 กับวัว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 
แล้ว
มันต่างกันยังไงวะ
อันที่สองค่ะ
วอไม่เอกสระอะหรือวอสระอูวอแหวนไม้บวก
ไม่ถามว่าคุณดูได้ความรู้อะไรจากชะนี
ตกลงวะวะวะหรือวูวูวูเอาไง
วู
เอาวูวูวูนะเลือกมาแล้วนะครับเรามาดูครับว่าชะนีจริงๆแล้วร้องอย่างไร
เอาเหรอ
มันเหมือนฟังเสียงเหมือนวูอ่ะแต่ว่ามันวะวะวะ
ไม่นะไอ้คนวิจัยชื่ออะไร
อันนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่าแท้จริงชะนีร้องว่าวะวะ
ไม่แล้วคุณรู้ได้ยังไง
นั่งฟังไง
ฮะ
ไม่เอาวันไม่ทำอะไรหรอกนั่งฟังชะนีร้อง
แต่ว่าเราฟังไม่ชัดเพราะเราไม่เข้าใจชะนีแล้วเราฟังคาดเคลื่อนทำให้เพี้ยนไปเป็นคำว่าผัวผัวผัวแค่นั้นเองมันเป็นวะวะวะนะโอเค
ใหญ่ๆเลยนะ
หยุด
มันสองรอบ
อ้าวมาลงแล้วครับลงคุณเพชรครับคุณเพชรครับคุณเป็นทาสหมาไหมครับ
เป็นค่ะ
ฟังให้ดีนะคำถามถามว่ากฎหมายใดมีอยู่จริงในเมือง โอคลาโฮมา ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับระหว่างห้ามหมาทะเลาะกับแมว
หมายบ้า
หรือ ห้ามล้อเลียนหน้าหมา เอาไหนครับ
ห้ามบูลลี่หมา
เฮ้ย
ห้ามบูลลี่หมาห้ามล้อเลียนหน้าหมาเอาละครับมาดูกันครับว่าจะโดนหรือไม่โดน
ไม่ได้ห้ามเอามือบังเอาตาสู้ถึงตาสู้
มาเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม
ไม่เป็นเปิดห้องมีก่อนเป็น
โอ้โห
ลูกค้าอย่างเดียว โอ้ย เลยเหรอ
จริงๆสองอย่างอ่ะมันมีกฎหมายแต่อยู่คนละรัฐ โอคลาโฮมาเนี่ยของอเมริกาเขาห้ามล้อเลียนหน้าหมาเพราะว่าอาจจะทำให้สุนัขโมโห และทำร้ายคุณได้
ยั่วยุ
เพราะว่าหมาที่นั้นหมาที่โอคลาโฮมามันมีความเข้าใจเหมือนมนุษย์ มันรู้สึกมากเพราะฉะนั้นบูลลี่มันปุ๊บมันอาจจะกัดคุณส่วนกฎหมายห้ามหมาทะเลาะกับแมวมีอยู่จริงแต่ว่าอยู่ที่รัฐแคโรไลนา
แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากให้หมาเราสุขภาพดีต้องรับประทาน
ออปติไลฟ์พรามเท่านั้นครับขอบคุณครับโยนครับเครื่องขายอาหารหมา
ใช่ เอาแล้ว
อ่ะอันนี้เหมือนเข้าข้างเลยว่ะ
จริงเหรอ
เมนูเด็ดของร้านพ่อคุณอ่ะคืออะไร
มันคืออะไร
รู้ป่ะเมนูเด็ดของ
ไม่หมูหัน
หมูหัน
หมูหัน
กุ้งทอดซอสอ่ะ
หมูสามชั้น
ทอดน้ำปลา
หมูหันนะเพราะฉะนั้นอันนี้รู้แน่นอนคำถามถามว่า ต้นกำเนิดเมนูหมูหันครั้งแรกของโลก เกิดจากเหตุการณ์อะไร
รู้ครับลุงลงชอบพูด
เอาเลยนะอย่าเพิ่งมีนะตอบก่อน
เกี่ยวกับพวกแบบว่าราชวงศ์อะไรเกี่ยวกับของจีนนี่แหละที่เขาเป็นจักรพรรดินี่แหละที่เขากินเกี่ยวกับเนื้อเกี่ยวกับหมูหันนี่แหละ
โอ้ย
มีบอกว่า
ฉลาดจริงไม่ใช่ตลกเดียวฉลาดด้วยให้เลือกางไฟไหม้
ระหว่
หรือบูชายัน
อ้าวไม่ตรงเลย
เอาแล้ว
แต่ว่าเป็น
อะไร
ไฟไหม้ฮ่องเต้
เอ้ย
ไฟไหม้ฮ่องเต้
ไฟไหม้
กับบูชายันเหรอ
กับบูชายัน
เคยได้ยินไฟไหม้
ไฟไหม้
ไฟไหม้
หลอกและกูก็หลอก
ไม่ได้หรอกอันนี้มีความรู้จริงๆไฟไหม้
บูชายันเสร็จ
ไฟไหม้เพราะว่าไฟไหม้เนี่ยพอมันไหม้เสร็จปุ๊บมันไหม้แค่หนัง
อ๋อ
แล้วพอหนังมันไหม้เสร็จปุ๊บข้างในมันไม่ไหม้แล้วคนก็เลยลองชิมแค่หนังของหมูหัน
ตกลงมันไหม้หรือไม่ไหม้
มันไม่ไหม้อะไรนะ ไฟไหม้หนูมั่นใจตอบ
เอาไฟไหม้นะ
ได้ค่ะ
โอเคเรามาดูกันครับไฟไหม้คือคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่า
จ้องโอ้ย
ไอ้ไฟไหม้ตอนนั้นมันคือไก่อบฟาง
มาก
จักรพรรดิไหมจักรพรรดิไหมเอาคุณวิลลี่
เมื่อ 3,000 ปีที่แล้วในประเทศจีน มีบ้านหลังหนึ่ง
ในใจแล้ว
เกิดเหตุไฟไหม้คอกหมูขึ้นมาจนทำให้เนื้อหมูเนี่ยมันสุกหนังเนี่ยมันพองกรอบคนในบ้านก็จึงนำหมูที่สุกตายแบบนั้นมากินแล้วก็แจกให้คนในหมู่บ้านกินกันปรากฏว่าชื่นชอบของทุกๆคนเลย
ก็เลยเอาไปให้
ก็เลย
จักรพรรดิยังจักรพรรดิ
ก็เลยเริ่มมีเมนูหมูหันขึ้นมาไม่มีจักรพรรดิเลยว่ะ
เอ้ามันไม่ดีไม่เอาไปถวายจักรพรรดิ
บอกให้พ่อ
นี่เขาก็กินกันแล้วก็เลยกลายเป็นเมนูนี้ดีว่ะ
ไฟไหม้บ้านหมู
เอา
คุณแหม่มครับคุณเคยเห็นผีไหมครับ
เห็นบ่อยครับ
ตรงไหน
รู้จัก
เห็นตรงไหน
รู้จักนางตานีไหมครับ
รู้จักครับ
โอเคคำถามถามว่าผีนางตานีจะตัวผอมหรือตัวท้วม ให้ดูจากอะไรในต้นกล้วยครับระหว่างดูลำต้นหรือดูว่าผลกล้วย
ง่ายอันนี้ง่ายเพราะว่าคุยกับนางตานีบ่อยเขาเคยเล่าให้ฟัง
เป็นอะไรตกลงว่าลำต้นหรือว่าผลกล้วย
ต้องดูที่ผลอยู่แล้ว
ผลกล้วยนะ
แน่นอนอันนี้มั่นใจมาก
ล้นแล้วล้นแล้ว
มือ
นั่นหนัก
มา
นี่
เก่งเกิน อยากให้โดนนะอยากให้โดนอย่างเงี้ย อะไรวะมาซะเยอะเลย
ในสารานุกรมคลังปัญญาไทยได้ระบุไว้ว่ารูปร่างของนางตานีเนี่ยนะครับถ้ากล้วยตานีมีลำต้นอวบผีนางตานีก็จะร่างท้วมแต่ถ้าลำต้นโปร่งบางผีนางตานีก็จะมีรูปทรงผอมบางนั่นเอง
อันนี้มองมาจากไหนอ่ะ
อันนี้สารานุกรมคลังปัญญาไทยครับอันนี้คือเชื่อถือได้
คุณลูกค้าค่ะ
คุณลูกค้า
ยัง
เคยดูเทเลทับบี้ไหมครับ
เฮ้ย yes
ดูคำถามของคุณถามว่าการ์ตูนเรื่องเทเลทับบี้มีแรงบันดาลใจในการสร้างมาจากอะไรระหว่างการสร้างหลุมหลบภัยหรือการเดินทางไปดวงจันทร์
ชุดมันอะชุดมันมีแบบ
ชุดเขา
ชุดเขา
อวกาศ
บูลลี่เดี๋ยวนะมีข้อไหนไม่ให้บูลลี่เพื่อนไหม
ตอนนี้ห้ามเฟิร์นไม่อยู่แล้ว
ออกรายการพูดดี พูดดี
เหมือนมีจอไงพุงที่พุงมีจอ ก็ต้องแบบทันสมัยไงอวกาศ นู่นนี่แล้วก็แบบว่าหัวจะมีเหมือน receptor ไง ใช่ป่ะ
ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับหลุมหลบภัยเอาไปไงเอาไหน เอาไปดวงจันทร์นะ
เอาดวงจันทร์
โอเคถือว่าตอบว่าการเดินทางไปดวงจันทร์มาดูกันครับว่าป๊อปคอร์นยิงหรือไม่
เยือกเย็นมากอะ
เยือกเย็นมาก
ไม่เป็นวง โดนแน่เขาไม่กดติ๊งเฮ้ย
เอายังไงล่ะ
เอาละ
เดี๋ยวนะเอาคืน
เจ็บจังเลย
เทเลทับบี้เนี่ยสร้างจากการเดินทางไปดวงจันทร์ในปีคศ 1969 และก็ได้นำท่าเดินของนักบินอวกาศมาใช้เป็น character ตัวละคร
อ๋อเดิน
อันนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะคุณออยครับ
พี่ออย
คุณออยคุณมีลูกแล้วคุณต้องตอบได้ดีแน่นอนนะครับถามว่าคนที่อยากมีลูกง่าย ต้องมีตัวอสุจิที่ว่ายน้ำท่าเหมือนสัตว์อะไร หนึ่งระหว่างนาค หรือว่าหมึกกล้วยนาคเนี่ยมันจะอย่างนี้
มันอย่างนี้อย่างนี้
ซิกแซกอย่างนี้กับหมึกกล้วยมัน
หมึกกล้วยคือแข็งแรง
บึด
ทรงมันเหมือนปลา น่าจะว่ายเหมือนปลาก็คือหน้าก็เหมือนว่ายเหมือนปลา
โอเคคุณเอานาคนะอ่ะพวกเราเตรียมตัว
มาหมึกมาเร็วมา
พี่ออยตอบหมึกกล้วยเอาหน้า
ตอบนาคครับ
พี่ออยตอบนาค
โดนไม่โดน
ใครๆก็รู้ว่าหมึกกล้วย
ใช่เหรอ
ก็เราป้ายตอนป้ายมาหมึกกล้วย
ยิง ยิง
ยิง
ป๊อปคอร์นเราคือไม่ได้คะแนนเลยเที่ยงธรรมมาก
เขาวิจัยมาแล้วว่าสเปิร์มที่ดีเนี่ยมันทำให้มีบุตรง่ายแต่ต้องแหวกว่ายคล้ายกับตัวนาคที่หมุนตัวควงสว่านพร้อมกับสะบัดหางไปด้วยอ่ะจบเกมครับจบเกม แล้วทีมไหนที่มีคะแนนสะสมสูงสุดในเกมนี้ถือว่าชนะและมีของมามอบให้เพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับทีมคุณเพชรได้ไป3ทีมนี้ได้แค่2คุณเพชรครับของที่จะมอบให้ทั้งทีมเอากลับบ้านไปเลย นี่สิ่งที่ทุกคนในทีมของคุณเพชรได้นะครับคือป๊อปคอร์น Pop Monster นะครับตอนนี้บอกเลยจัดโปรพิเศษอยู่เพราะฉะนั้นรีบ add ไลน์กันเลยนะครับเซ็ต4ถุงเนี่ยนะครับจากปกติ596 บาทตอนนี้เหลือเพียงแค่399 บาทแล้วเซ็ตแบบว่า8ซอง1กล่องเลยเนี่ยนะครับจากปกติ 1,192 บาทตอนนี้เหลืออยู่แค่599 บาทเท่านั้นไปหาซื้อกันเลยครับผมช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาดูครับ วาดและเดาจะเป็นอย่างไรสักครู่เดียว
เกมที่2นะคะเกมตอบปุ๊บยิงป๊อปนะคะอันนี้ยากมากเลยค่ะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นความรู้รอบตัวเนาะแล้วก็มีคำตอบ2แบบซึ่ง ต้องใช้ทักษะแล้วก็ความจำพี่ต้นหอมเนี่ยเวลาอยู่ในร้านอาจจะไม่ได้ดูเมนูใช่ไหมล่ะดูอย่างอื่นแน่ๆเลยนะคะไปดูแลลูกค้าใช่ไหม ต่อให้เกมที่2นี้นะคะเราจะได้คะแนนน้อยกว่านะคะแต่ว่า คะแนนรวมนะคะของ2เกมแรกเนี่ยทีมเรายังนำอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอีกฝั่งต้อง ระวังตัวด้วยนะคะแล้วทีมเราก็จะทำให้ดีขึ้นค่ะ